อาอายน้องอุ๋งอิ๋งก็มา
นะครับ วันนี้ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในวงการหมอลำนะฮะก็เรียกว่ามีชาวคณะของคณะอื่นๆนะฮะที่ถือได้ว่าเราเป็นพี่เป็นน้องเป็นมิตรภาพดีๆต่อกันนะครับมาร่วม
ครับ ครับ
ในงานมงคลในครั้งนี้ด้วย
ครับ
นะครับนะฮะ
จากหลายวงจากหลายค่ายนะครับที่เดินทางมาวันนี้นะฮะสุดยอดมาก
ใช่ นะครับนะฮะเนี่ยก็อย่างน้อยตรงนี้ก็ที่อาจากแกรมมี่โกล
ครับ
นะฮะน้องเบลวิภาดา
ครับ
ลำยองหนองหินห่านะครับ
ครับ
ลำยองนี่เป็นศิลปินระดับตำนาน
โอ้โหสุดยอดมาก
ของแกรมมี่โกล
ใช่
นะระดับตำนานนะครับอยู่มาประมาณ50 กว่าปีแล้ว
โอ้โห
ตั้งแต่ลงเสาเลยฮะ
อาจารย์เดชามาด้วยป่ะครับวันนี้พี่นก อ่า
นะครับอาจารย์เดชาชาสงวนนะฮะจากมรดกอีสานเรคคอร์ดนะครับ
ใช่ สุดยอด
อาจารย์แดดนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ เขาเรียกว่าย้ายสำนักงานไปอยู่ในขอนแก่นแล้ว
ครับ
นะครับ
นะฮะ
สำนักงานแกก็ นัทสุรศักดิ์มาแล้วล่ะฮะนัทสุรศักดิ์นอนหรือยังครับนัทสุรศักดิ์ยังไม่ได้นอนอย่าถามว่านอนหรือยัง ถามว่ายังไม่ได้นอนกี่วันดีกว่า
ครับ
นะฮะ
สวยมาก
นัทสุรศักดิ์นะจาก Wonderland นะฮะ นะครับค่ายเพลงนะครับที่ต่อจากนี้ไปเราจะได้รู้จักจากชื่อนี้มากขึ้นนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่นะครับตามเวลาเริ่มนะฮะ9 โมง
ครับ
นะครับทีนี้ในช่วงของพิธีนะครับแล้วก็ ประพิธีต่างๆตรงนี้พร้อมแล้วนะครับแล้วก็จะเข้าสู่ช่วงของการบวงสรวงนะครับ
โอ้ยน้องอายกับพี่อุ๋งอิ๋งเห็นกันแล้วพี่น้อง
โดยจะมีการรำบวงสรวงเพื่อเป็นการเบิกพระแม่ธรณีนะครับถือได้ว่าเป็น สิ่งที่สำคัญมากๆนะครับเพื่อที่จะเป็นการเบิกทิศต่างๆทั้งทิศเหนือใต้แล้วก็ตะวันออกตะวันตกทั้ง4ทิศด้วย
ครับ
แล้วก็จากการจุดเทียนนะฮะเป็นเทียนชัยนะฮะแล้วก็เทียนมหาฤกษ์นะครับซึ่งวันนี้เรา ได้รับเกียรตินะครับแล้วก็เราได้นิมนต์หลวงพ่อเสือนะครับมาเพื่อที่จะเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการจุดเทียนมหาฤกษ์มหาชัย ในการเปิดพิธีบวงสรวงด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับเราก็จะทำการถ่ายทอดสดนะฮะผ่านทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง
พี่ออฟก็มาค่ะ
ไปพร้อมๆกัน นะครับในตอนนี้ด้วย ไลฟ์แล้วอยู่นะฮะสวัสดีทางบ้านด้วยนะครับสวัสดีแฟนๆที่ นะครับติดตามอยู่ทั้งในเพจแล้วก็ใน YouTube ของสาวน้อยเพชร
พี่นกพงศกร
ด้วยนะครับนะฮะ
น่า
ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะฮะแฟ นนะครับสดนะครับจากที่นี่นะครับที่ไม่ได้มานะครับอยู่จังหวัดอื่นๆไกลๆก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศนะครับของพิธีบวงสรวงทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่ต้นจนจบ
ครับ
ครับ
ผ่านทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็สวัสดีป๋าเชาด้วยนะฮะทุกท่านนะครับเรียนเชิญนะครับตอนนี้ใกล้ถึงเวลาแล้วอีก5 นาทีโดยประมาณ โอ้ นะฮะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นะครับมาถึงแล้วลงทะเบียนก่อนนะครับก่อนที่จะเข้ามานะครับเราจะได้รู้ว่ามีคณะไหนมาถึงแล้วบ้าง นะครับยูทูบเบอร์ของเราก็เตรียมตัวนะครับตอนนี้พิธีการนะครับประธานจะได้นั่งช้างเข้ามานะฮะ
ครับ
ป๊าด คือสิอลังการแท้น้องานนี้ ว่าสิเข้ามาอยู่มื้อคืนแต่ว่าบ่ไหว
จักเสือกแม่สองเสือกเลยบ่
ไผมาแล้ว ผู้ใดคะ ผู้ใด โอ๊ย
ขอเรียนเชิญคุณแม่สุภาพนามวงศานะครับ
คุณไพบูลย์
ที่ออฟฟิศก่อนนะครับคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่จะต้องนั่งช้างเข้ามานะครับคุณแม่ ทางทีม stage หน่อยฮะ นะครับแจ้งคุณแม่นิดนึงนะครับขอเรียนเชิญคุณแม่สุภาพนะครับ ที่ ออฟฟิศ ด้านหน้าก่อน
ครับ
นะครับเดี๋ยวจะนั่งช้างเข้ามานะครับ
พอพิธีการเราจะเริ่มแล้วนะครับ
โอ้น้องบิวนี่มาดัง
ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับทุกๆฝ่ายที่เดินทางมาร่วมวันนี้หลายๆท่านรวมถึงกลุ่มยูทูบเบอร์ของเรานะครับตอนนี้ที่เห็นกันนะฮะโอ้โหสุดยอดมากขอบคุณความเป็นน้ำใจที่มาเบิ่งแย่งกันเมื่อนี้
ครับ
เด้อพี่น้องเด้อกับไทยอ้อหนังของเรา ร่วมกันเป็นสักขีพยานมาเอาบุญนำกันเมื่อนี้นะฮะสาวน้ำกันเบิ่งแย่งสกัน
ครับ ขอเรียนเชิญครูไพบูลย์แสงเดือนนะฮะครูไพบูลย์เชิญตรงนี้ได้เลยฮะครูไพบูลย์ฮะ คุณครูไพบูลย์แสงเดือนนะฮะจากจวดจา นะฮะก็มาร่วม
จดจ้ะ
นะครับ งานในวันนี้ด้วยซึ่งในวันนี้นะครับก็ถือได้ว่าเดี๋ยวเราจะมีศิลปินอีกหลากหลายท่านนะ
ครับ
ที่ได้ยืนยันมาแล้วนะครับมีคุณ พี่ลูกแพร พี่ลูกแพรอุไรพรนะฮะแล้วก็มีศิลปินจากนะครับค่ายเศรษฐีเรคคอร์ดส์นะครับค่ายหมอไม้มิวสิกค่าย8แสนซาวค่ายทรัพย์สินเรคคอร์ดส์นะครับ
แม่นมีแต่
แล้วก็ยังมีศิลปินรุ่นใหญ่นะฮะอย่างคุณพ่อสมจิตบ่อทองด้วย
โอ้โห
นี่นะสุดยอดมากๆนะครับแล้วก็ได้รับเกียรตินะฮะจากทาง ท่านนายอำเภอ โกสุมพิสัยนะฮะก็เดินทางมาร่วมงานในวันนี้ด้วย รวมทั้งในส่วนของ ท่านวัฒนธรรมนะครับจากทางมหาสารคามนะครับที่ถือได้ว่าเป็น บุคคลสำคัญนะครับในช่วงต่างๆของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับที่ท่านก็ได้อยู่แล้วก็ได้สนับสนุนส่งเสริม
ครับ
นะครับเห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมานี่ บอสโจเองสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองก็ได้รับรางวัลทางวัฒนธรรมในฐานะศิลปินอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งก็เข้าไปรับรางวัลที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยในฐานะหมอลำที่มีผลงานแล้วก็เป็นการสืบสานวัฒนธรรมมรดกอีสานนะครับที่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็ได้รับหลายรางวัลเหมือนกัน
ครับ
ก็ได้รับการส่งเสริมจากทางวัฒนธรรมจังหวัดนี่แหละนะครับที่ต้องส่งชื่อ
อยากเล่นน้ำเอื้อยซองแล้วซองอีกซองแล้วซองอีกพี่น้อง
ส่งผลงานเข้าไปสู่ส่วนกลาง นะครับ
ถูกต้องนะครับ สุดยอดมาก ท่านที่มาถึงแล้วรบกวนลงทะเบียนก่อนนะครับรับเสื้อที่จุดลงทะเบียนก่อนนะครับแล้วก็ มาเข้าจุดที่นั่งนะครับของท่านนะครับ
ขอขอบคุณยูทูบเบอร์นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยได้ข่าวว่ายูทูบเบอร์ของเรา
ครับ
ทำงานกันตั้งแต่ช่วง
แล้วอาบน้ำแล้วบอกว่านะตามเลย
set up จนเมื่อคืนนี้ถ่ายกันถึงตี 3 กว่าจะได้กลับกันไป
ครับ ใช่ครับ
ไม่ต้องพูดถึงบอสโจนะฮะกว่าจะส่งแขกตี 4กว่าจะมานั่งเตรียมงานเก็บงานนู่นนี่นั่นนอน6 โมงและถึง7 โมง
มนุษย์เหล็ก
สุดยอด
เขาเก่งแข็งแกร่งอยู่แล้ว
เมื่อกี้เจอโจถามว่านอนกี่โมงก่อนนะนอนกี่โมง
ต้องถามว่าได้นอนไหม
ได้นอนไหมก่อน
เพราะเมื่อคืนอยู่ด้วยกันจนถึงตี 3ตี 4นะฮะ
ใช่นะฮะแล้วยูทูบเบอร์ไม่ถอยเลยนะเมื่อคืนนี้นะไม่ถอยเลยเพราะว่ามากันตั้งแต่สายๆเมื่อวานตั้งแต่มาถ่ายบรรยากาศการ
ครับ
set backdrop ต่างๆการจัดเตรียมสถานที่นะฮะเรียกว่าโอ้โหเรียกว่ามากันด้วยใจนะ
ครับ
เจอกันคลิปต่อไปค่ะ
ฮะแล้วก็มาเกาะติดนะครับต้องขอขอบพระคุณ